ทุกอย่างมันมาถึงบทสรุปครับสุดท้ายต้องแยกทางครับลาแล้วแก้วตาครับแมนยูร่อนแถลงการอย่างเป็นทางการแยกทางกับไม้เขียวเมสันกรีนวูดเป็นที่เรียบร้อยครับคุณไม่ได้ไปต่อนะครับ มหากาพย์อนาคตของเมสันกรีนวูดมาถึงบทสรุปที่การแยกทางกับแมนยูครับหลังปีแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แถลงการยกเลิกสัญญากับเมสันกรีนวูดด้วยความเห็นชอบจากทั้งสองฝ่ายนะครับกรีนวูดไม่ได้ลงสนามให้กับแมนยูมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2022 หลังจากโดนตำรวจควบคุมตัวด้วยข้อกล่าวหาพยายามข่มขืนการบังคับข่มขู่และการทำร้ายร่างกายแต่นักเตะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ มีการถอนฟ้องออกไปหลังพยานปากสำคัญไม่ยอมมาให้การแต่กรีนวูดยังคงแยกซ้อมตัวคนเดียวครับและไม่ได้กลับมาที่สนามซ้อมเลยนับตั้งแต่หลุดพ้นจากข้อกล่าวหาเหล่านั้น หลังเข้าสู่กระบวนการสอบสวนภายในที่กินเวลามานานกว่า 6 เดือนล่าสุดแมนยูได้ข้อสรุปและออกมาประกาศแยกทางกับเมสันกรีนวูดเรียบร้อยแล้วสำหรับกรีนวูดคนนี้ครับเดิมทีเขามีสัญญากับแมนยูจนถึงปี 2025 นะครับก่อนการยกเลิกสัญญาเนี่ยเขาผ่านการลงสนามไปทั้งหมด 129 เกมอีกทั้งยิงได้ 35 ประตูนะครับถือว่าแยกทางเรียบร้อยแล้วสำหรับแมนยูกับเมสันกรีนวูดครับคุณไม่ได้ไปต่อครับสุดท้ายพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ทางสโมสรก็อยากจะรักษาภาพลักษณ์ของสโมสรให้ มันดีขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรุนแรงนะครับ สุดท้ายน่าจะเป็นทางออกที่มันน่าจะยินยอมทั้งสองฝ่ายครับทั้งกรีนวูดแล้วก็แมนยูครับตกลงกันได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่จบแล้วสำหรับมหากาพย์เมสันกรีนวูดกับแมนยูครับ ก็ต้องหาทีมใหม่นะครับหลังจากนี้ไป